ฟังให้ดีนะ นิ่งนิ่งเอาไว้ สูดหายใจเข้าคุณพ่อ สูดหายใจออกคุณแม่ สูดหายใจเข้าคุณปู่ สูดหายใจออกคุณย่า สูดหายใจเข้าคุณตา สูดหายใจออกคุณยาย สี่เบาๆยาวๆลึกๆนะ ยิ่งนิ่งได้เท่าไหร่หนูยิ่งดีลูก นี่คือพลังงานครับสังเกตตัวเองว่า ฝ่ามือ มีอะไรที่คิดที่ฝ่ามือไหม มีหมดเลยนะครับทั้งสัตว์น้ำสัตว์บก รวมทั้งมนุษย์ทุกคนจะมีพลังงานตรงนี้ไฟฟ้าสถิตที่ว่านี้อยู่ในตัวนะครับ ทีนี้เมื่อทุกคนมีลุงออดก็มีมากเหมือนกัน ลุงออดจะมีพลังที่ถึง 100% ตอนนี้ต่างหาก ส่วนเกิน ลุงก็ส่งพลังงานให้ทุกคน รู้สึกไหมครับ ไม่ต้องพูดนะ นิ่งไปนิ่งมันนะครับ รู้สึกไหม